ครับวันนี้เราจะย้ายต้นสักทองนะครับ ต้นสักทองเนี่ยก่อนที่เราจะลงไปปลูกเนี่ยนะครับ เราต้องตัดใบให้มันเหลือน้อยนะครับ เพื่อลดการคายน้ำนะครับ ต้นเนี้ย จะดูได้ว่าต้นสักทอง ต้นสักทองนี้เพาะด้วยเหง้านะครับ เราจะเอาไปปลูกที่ถนนสามสามหนึ่งนะครับ เป็นแปลงที่พ่อปลูกต้นไม้เศรษฐกิจไม้ยืนต้นไว้นะครับ ก็ปลูกหน้าฝนปีที่แล้ว ตอนนี้หน้าฝนปีนี้วันนี้วันที่แปด กันยายนนะครับ เราจะย้ายเข้าไปซ่อมต้นที่เสียต้นที่ตายไป เท่าที่ดูเนี่ยต้นนี้มันค่อนข้างแกลนนะ เพราะมันไม่ค่อยมีดิน ต้นที่ไปปลูกแล้วที่แปลงใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตร ก่อนที่ปลูกเนี่ยพอเราทิ้งไว้นานเนี่ยฮะต้นสักเนี่ย เราจะเห็นว่ารากเนี่ยมันติดเนี่ยนะฮะดึงไม่ขึ้น พอดึงไม่ขึ้นเนี่ย เราก็ตัดรากมันนะ เนี่ย ตัดรากเห็นไหม พอตัดรากแล้วเนี่ยเรามาลิดใบมันทิ้งนะฮะอันนี้เป็นโคนคู่เลยเนี่ยเห็นไหม เราลิดใบเพื่อลดการคายน้ำนะครับ โอกาสรอดของต้นก็จะเพิ่มขึ้นนะไม่งั้นถ้าเราไปปลูกอย่างนี้เลยใบก็จะเหี่ยวครับสำหรับสักทอง นี่เป็นสักทองที่เราเพาะด้วยเง่าสักไม่ต้องเสียดายนะครับ ตัดไปได้เลย ตัดทิ้งไปเลย ให้เหลืออยู่ ต้นเดียวแล้วเดี๋ยวเอาไปปลูก อันนี้เป็นสวนป่าเศรษฐกิจ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไง เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้โลกกัน เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไป เอาไปปลูกนะ เอารถใส่ต้นไม้ใส่รถคันนี้เพราะเวลาป้องกันลมนะเราเคยเอาต้นไม้ใส่หลังกระบะนะครับ ไม่มีหลังคาแล้วลมมันตีต้นไม้ช้ำหมดนะครับ แต่แบบนี้ต้นไม้จะไม่ช้ำนะครับ เรียบร้อย พร้อมที่จะเดินทาง สามสามหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นปตท นะครับเนี่ย ฝั่งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น โลตัสตลาดนะครับ ร้านขายวัสดุก่อสร้างร้านใหญ่มากเลยนะครับ ส่วนแปลงเราก็อยู่แปลงด้านซ้ายนะครับ ที่มีป้ายเนี่ย เนี่ยมีป้ายสาพัฒน์ทีวีจำง่ายเลยเนี่ยสาพัฒน์ทีวี เนี่ยคือ ที่ดินของเราแปลงนี้ทั้งหมดนะที่ว่างเนี่ย นะ ครับเราก็เอาต้นไม้มา ลงไว้นะครับ ก็เอามาซ่อมแซมครับมันจะมีต้นที่ปลูกตอนนี้หญ้าขึ้นรกนะครับ ต้นที่ปลูกเนี่ยก็จะเห็นนะครับ เนี่ยเป็นแนวต้นที่โผล่ เนี่ยมีพยูงประดู่สักกินพันตะเคียนนะครับ แต่ไม้ที่ขึ้นดีบริเวณเนี้ยส่วนมากจะเป็นต้นต้นสักนะ มีต้นสักต้นชิงชันเนี่ยขึ้นดี เดี๋ยวเราไป ขุดหลุมซ่อมกันเนี่ยเนี่ยเริ่มขุดแล้ว เนี่ยเราเอาลงมาปลูกซ่อม ตรงนี้เนี่ยข้อเสียนะครับข้อเสียของแปลงเนี่ย คือมันติดถนนคอนกรีต ไอ้เนี่ยเป็นถนนคอนกรีต เข้าในชุมชนนะครับ รถน่ะตรงเนี้ยพอแปลงพอเราไถตัด ไถปลูกเนี่ยมันทำให้เป็นที่ว่างไม่หญ้าไม่ขึ้น คนก็เลยเอารถมากลับรถตรงนี้ พอกลับรถทำให้เหยียบต้นบริเวณเนี้ยตาย เดี๋ยวอาจจะต้องหาที่กั้นหรือทำยังไงให้เขาไม่เข้ามากลับรถนะครับบางครั้งรถใหญ่เข้ามารถ ใหญ่หกล้อสิบล้อเข้ามากลับรถส่วนฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็นถนนสามสามหนึ่งที่รถวิ่งอยู่ตรงข้ามก็จะเป็นปตทปั๊มปตทใหญ่ ตรงนี้เป็นชุมชนเกาะโพนะครับอำเภอเกาะจันทร์ส่วนตรงนี้จะเป็นโลตัสนะครับโลตัสตลาดเดี๋ยวเราจะอนุบาลไว้ก่อนแล้วก็ เตรียมซ่อมนะครับเตรียมพื้นที่ นี่ฮะเราก็ เตรียมเอาต้นไม้นะครับไป ไปแอบไว้ก่อนเดี๋ยวหายนะครับ ต้นไม้ที่เราอนุบาลไว้นะครับ เนี่ยต้นพวกเนี้ยเรา ค่อยๆทยอยขนไปฮะ
ไปเพาะชำ พร้อมที่จะปลูก
จะเห็นว่าหญ้าเนี่ยขึ้นรกเต็มเลยนะครับ แต่เราปลูกเป็นระยะห่างเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องจักรเล็กนะรถไถเล็กนะไถ ตามแนวไปถึงสุดถนนนะครับสามสามหนึ่งเพื่อจะให้ หญ้าพวกนี้ตายนะครับ เราจะทำเป็นรอบๆนี่รอบช่วงนี้หน้าฝนก็ ใช้รถไถก็ขึ้นมาอีก เดี๋ยวเราหลังจากหน้าฝนก็เดี๋ยวมันไถออกแล้วฮะ สำหรับตรงนี้นะครับที่เราบอกว่าสูง สี่ห้า เมตรเนี่ยผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนนะ ลองดู นู่นยอด นี่เราปลูกไว้ประมาณหนึ่งปีนะ ปีเศษ นะครับ ปลูกไว้ปีเศษ ก็สูงแล้วสักนี่จะสูงไวอยู่ เนี่ย เวลาเราปลูกแล้วอาจเราก็ต้องสางนะ สางตรงเนี้ย สางกิ่งให้ออกให้เหลือแต่ ลำต้นสูงชะลูดไปแล้วค่อยไปแตก กิ่งก้านสาขาข้างบนนะครับ มันจะได้เนื้อไม้ที่ดี ท่อนตรงสำหรับแปลงนี้นะครับ แปลงสวนป่าเศรษฐกิจนะครับ ก็ ลำบากเหนื่อย ในช่วงวันนี้นะครับ แล้วค่อยไป สบาย ในช่วงของ อ่า ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้านะครับ วางแผนที่ดีนะครับ คิด ในการปลูกไม้ต่างๆนะ ไม้ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ เพื่อเวลาเราแก่ตัวขึ้นมาเนี่ย เราจะได้ ใช้ประโยชน์จากไม้ได้ ถึงเวลาผ่านไป สามสิบ ปี เราอาจจะปล่อยไว้เป็นสวนป่าก็ได้นะครับ แต่เราอาจจะอยากจะแปลงเป็น จากไม้เป็นเงินก็ก็ได้เหมือนกัน วางแผนให้ดีนะครับ ชีวิต เกษตรกรแบบ เรียบง่ายนะครับ เกษตรกรแบบพอเพียง เกษตรแบบ เค ยู เกษตรแบบครูครับ ในสวน สิบสอง ไร่ตรงอำเภอเกาะจันทร์นะครับ เม็ดเดียวนะ เราเพาะแล้วมันขึ้นมาสองต้น ปลอดสารเคมี เดี๋ยวเอาไปแจกลูกน้องก็ได้ ดวบอันใหญ่ก็มี อย่าเฉือนมือผมพอ
ไม่เขียนหรอก
<laughs> โชะ
โอ้
โอ้
ปลูกปีหนึ่งได้ได้ได้กล้วยเครือเดียวเลี้ยงนะห้ามกิน
กินกินได้ เดี๋ยวผมว่าจะมาตกเห็นพ่อบอกมาตกกันเลย
แน่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงต้องรอให้อาไม่อยู่ก่อน ปลาสดๆนะครับ ดูสิ
กระเป๋ามาด้วยเปล่า
เดี๋ยวเตรียมปลา